ว้าวตรงนี้สวยอะ บรรยากาศดีอะเหมือนเป็นโอเอซิสโอ้ย เป็นยังไงเฮ้ยตรงนี้ไปได้เปล่าเราเข้าผิดทางปะเนี่ยโอ้ ตรงนี้ก็จะมีแบบโซน โอ้ โอ้
คือถ้าไปปางช้างอื่นๆเนาะยืนอยู่ระยะนี้เราก็จะได้กลิ่นสาบช้างแล้วแต่อันนี้คือไม่มีกลิ่นสาบเลย
ไม่มีกลิ่นสาบเลยเนาะ
ใช่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการครับ
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ
ก็ตอนนี้เรามาถึงที่เมืองโบราณนะครับประมาณ 11 โมงเดี๋ยววันนี้คือแบบโชคดีมากตรงที่ว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่ นี่เห็นไหมคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยกันทุกคน
ใช
นะครับผมอากาศวันนี้ก็อยู่ประมาณ
่
32 องศานะครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรเข้าไปดูเมืองโบราณข้างในแล้วเดี๋ยวข้างในเนี่ยมีอะไรน่าตื่นเต้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเราก็ซื้อบัตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้แผนที่แล้วก็บัตรมานะฮะ เดี๋ยวเราไปเอารถกอล์ฟกันดีกว่าเพราะว่าผมได้เช่ารถกอล์ฟเอาไว้ด้วยนะฮะ เป็นแบบ2ที่นั่งคนเราก็ได้รถกอล์ฟมาแล้วนะ เบอร์199นะใครเล่นหวยวันนี้ก็ลองไปลุ้นกันดูนะ <laughs> โอเคไป
ไปกันเลยนะคะ
เย้
อันนี้คือพระบรมธาตุไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ลงจากรถกอล์ฟมาสักครู่หนึ่งนะครับเราจะไปเดินตลาดเขาเรียกว่าเป็นตลาดเล็กๆตอนที่เราเข้าเมืองโบราณมานะครับผม ตอนนี้เขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าจัด ของโชว์นะทุกคนเนาะ จะมีของแบบโบราณสมัยก่อน วันนี้อาจจะเป็นวันปกติด้วยนะฮะคนก็เลยแบบไม่เยอะเท่าไหร่มุมขายของนะทุกคนส่วนใหญ่ของที่ขายเขาก็จะเป็นพวกตุ๊กตากระเป๋าเครื่องจักสานอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าช้าง
ของฝากนะคะ
พวกของฝากใช่
ของแต่ละจังหวัด
โอเคอันนี้เป็นบริเวณตลาดเก่านะทุกคน ผมเจอวัดสีทองอู้นี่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 ว้า นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิหารวชิรธรรมนะครับผมเขาบอกว่าข้างในเนี่ยมีพระพุทธเจ้าถึง38พระองค์เลย
ตะการตามากเลยนะคะวิจิตรการตามากเลยค่ะ
ว้าว ทุกคนต้องบอกว่าเป็นพระวิหารที่สวยมากๆเลยนะครับผมรอบๆพระวิหารเนี่ยจะเป็นสีทองอลามทั้งหลังเลยแล้วก็บริเวณตัวกำแพงนะครับก็จะมีการแกะสลักเป็นลวดลายไทยต่างๆนะครับผมจะไม่ได้แบบเป็นสีทองเรียบๆนะครับผมว่า
อันนี้เหมือนสถานที่จริงเลยนะคะไม่ได้ย่อนะคะเนี่ย หน้าพระพุทธศรีสันเพญนะคะดายานแห่งกรุงศรีอยุธยานะคะด้านหลังนะคะเป็นพระองค์ใหญ่เลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคำบูชาพระแม่ธรณีนะคะที่มีท่านเทพนาคีนะคะอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ นี่
ฮะ
พระธาตุมหาเจดีย์ชเวดากองนะคะจำลองจากพม่านะคะ
เฮ้ยประตูสวยอ่ะว้าว อันนี้คือมหาเจดีย์ชเวดากองใช่ไหม
ด้านนี้ค่ะด้านซ้ายอันนี้จะเป็นรวมหมดเลยค่ะ
พระธาตุวัดพระสิงห์เชียงใหม่
สถาปัตยกรรมของเชียงใหม่
แล้วตรงกลางอ่ะ
อินเดียไงไม่คุ้นเคยหรอ
อ๋อพุทธคยามาจากอินเดียใช่ไหมอันนี้
ใช่
อ๋อแต่ถ้าเป็นแบบว่าวิหารจริงแล้วทุกคนจะใหญ่กว่านี้อันนี้ก็คือเขาจำลองมาย่อส่วนลงมานะครับผมด้านในนี้ก็จะมีแบบว่ามีบทสวดนี่เขาแปะป้ายไว้ว่าห้ามเข้า ว้าวโอเค โหนี่ที่นี่เขาพัฒนาไปเยอะเลยนะ คือแต่ก่อนนะทุกคนที่ผมเคยมานะในสมัยก่อนก็เมื่อก่อนตรงเนี้ยบริเวณรอบๆเนี่ยมีเป็นพื้นดินแล้วก็เป็นต้นไม้ขึ้นมาตอนนี้บริเวณที่เป็นแบบหน้าดินตอนนี้หายไปหมดแล้วกลายเป็น ทางลาดยางไปหมดแล้วทุกคน
ปรับนิดหน่อยนะคะเพื่อให้นักท่อง่เที่ยวเดินทางสะดวก
ใช ใช่ใช่เมื่อก่อนสองฝั่งสองมุมนี้ก็จะมีต้นไม้มีอะไรตอนนี้ก็กลายเป็นทางลาดยางไปหมดแล้ว ว้าวตรงนี้สวยอ่ะ
อันนี้เป็นสถาปัตยกรรมสุโขทัยนะคะสมัยสุโขทัยนะคะ เป็นสถานที่จำลองนะคะ
ตรงนี้ นะครับบริเวณซ้ายมือตรงนี้ก็คือเป็นพระมหาธาตุสุโขทัย ใช่เป็น พระมหาเจดีย์สุโขทัยนะครับผมตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับริมตลาดอโยธยานะครับก็บรรยากาศตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนด้านซ้ายก็จะมีองค์พระพุทธรูปตรงนี้ก็จะมีองค์พระพุทธรูปปางยืนด้วยนะครับ บรรยากาศดีอ่ะเหมือนเป็นโอเอซิสกลางแบบ กลางแดดอย่างนี้เลยอ่ะ ว้าวบรรยากาศนะครับประมาณนี้ครับทุกคน เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พิพิธภัณฑ์ผีนะครับผมซึ่งอยู่ทางตอนบนๆเลยของเมืองโบราณด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน
โอเค
กลัวผีไหม
ตื่นเต้นดี
<laughs> โอ้โห เข้ามาก็วังเวงแล้วทุกคน โอ้ย เราจะมาเจอกับ ผีเปรตก่อน เป็นยังไงเฮ้ยตรงนี้ไปได้เปล่าเราเข้าผิดทางปะเนี่ย โอ้ ตรงนี้ก็จะมีแบบโซนผีชีเปลือยด้วยนะทุกคน โหซาวแบบ <laughs> โอ้ อันนี้ก็จะเป็นร้านโกปีเก่า ซึ่งล็อกไว้อยู่นะครับ อุ้ย อ๋อ โซนนี้ก็จะเป็นโซน ผีกระหัง ทุกคน อ๋อ อุ้ยมีด้านล่างอีกเหรอที่เราเข้าผิดทาง เราเดินสวนทางกันไม่กลัวใช่ไหม โอ้ ตรงนี้นะครับ ว้าว ไปไหม
ไปหรอกไปเถอะ
มาเถอะ โอ้ทุกคน คือแบบว่า เราเดินเข้าแบบ ไปเข้าตรงทางออกอะเราไม่ได้เข้าตรงทางเข้า โหข้างในก็ถือว่าแบบได้ฟิลบ้านผีสิงย่อมๆเลยเนาะ
ใช่ เอาอันนี้ทางตัน
เอา อ๋อนี่ไงทางเข้าอยู่ตรงนี้นี่เองไอเราก็ไปเข้าทางออกเนาะ
นะ อุ้ย
อุ้ยมีมัมมี่ด้วย โอเค ไว้ตรงนี้เขามีเลี้ยงไก่ด้วยเหรอ
ใช่
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปบริเวณตลาดอโยธยากันก่อนนะครับตลาดอโยธยาเนี่ยเขาเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับผมแล้วก็จะมีบรรยากาศแบบว่าตลาดน้ำด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ เอาน้ำไปด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่เอง อันนี้จะเป็นร้านน้ำปั่นนะฮะ ร้านน้ำปั่น โอ้ยตรงนั้นมีขี่ช้างด้วยโอ้ โห โหช้างเดินข้ามได้ด้วยอ่ะทุกคน ความลึกก็น่าจะประมาณขาช้างนะครับ ในบ่อนี้โอ้ วันนี้ก็ผมอาจจะมาผิดวันก็ได้เนาะหรือตอนนี้ก็ตรง บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะทุกคน เนี่ย ตรงนี้มีร้านด้วย ว้าว ร้านอาหาร มีของกิน นี่อยู่ฝั่งนู้นนี่ อันนี้ก็ถ่าย TikTok อยู่นะครับอยู่ฝั่งนู้น
มาแล้ว
แต่ก่อนนะที่ผมมาจำได้นะตรงนี้เต็มไปด้วยร้านค้าร้านค้าร้านค้าคนเดินคนเดินเมื่อก่อนตอนนี้ผมมานะครับเมื่อสมัย 4-5 ปีก่อนเนี่ยคือตรงเนี้ยคนเต็มเลยนะ คนเยอะมาก บางทีก็จะมีขายของตรงบริเวณ ทางเดินไม้นี่ด้วยเนาะ หรือเพราะผมมาวันที่เขา ไม่ใช่วันหยุดนะครับ ก็ไม่แน่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะ
มันเป็นช่วงไม่ใช่ทัศนศึกษาเด็กปิดเทอม
เอาเหรอ เรามาผิดช่วงใช่ไหม
เขาจะคึกครื้นก็ตอนปิดเทอมไงคะช่วงปิดเทอมเพราะมันเป็นสถานที่ทัศนศึกษา
โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วกันนะครับก็ feel อโยธยาก็จะประมาณนี้นะทุกคนถ้ามาในช่วงเด็กปิดเทอมนะฮะ วันนี้เราก็จะวนกลับมาตรง ทาง
พิพิธภัณฑ์ผีเหมือนเดิม
<laughs> ด้านบนนะครับที่นี่เขาจะแบ่งเป็นโซนๆนะครับผมแต่ละสถานที่นั้นเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นโซนโซนตั้งแต่ทางตอนใต้ทางภาคกลางภาคเหนือนะครับผมตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมขับสวนเลนหรือเปล่า แต่ก็คงไม่นะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาถนนเขาไม่ได้กำหนด ลูกศรนะครับว่าไปทางไหนก็คือรถทุกคันสามารถที่จะขับ วนซ้ายวนขวาขับสวนเลนกันได้หมดเลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นพระแม่กวนอิม
มังกร
พันกรนะครับผมแล้วก็จะมีมังกร อยู่รอบๆองค์ท่านนะครับผมเป็นน้ำพุสวยงามมากผมและตอนที่ผมมาเนี่ยผมจำได้ตอนเด็กๆนะ องค์ท่านยังอยู่นะฮะแล้วก็ปีนี้ปี67แล้วอะเกือบ ประมาณ 20-30 ปีแล้วอะ ไปเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในย่าน หมู่บ้านนะครับผมชุมชนที่อยู่อาศัยของคนสมัยก่อนก็จะเป็นอาคารประมาณนี้ครับ อาคารประมาณยกสูงเป็นอาคารไม้นะครับผม ด้านในก็จะมีแบบว่ามีห้องหับอะไรอย่างเงี้ยครับผมตรงนี้ก็จะมีร้านค้าด้วยนะนี่ซ้ายมือนี่ มีร้านค้ามีกางเกงช้างขายนะครับผม ตรงนี้มีกางเกงช้างสถานที่เที่ยวนะครับผม ครับผมนี่ก็จะมีของขายมีตะกงตะกร้ามีกระโปรงกระเป๋า นะครับผม ทุกคนครับหากใครจะมาที่นี่ก็เมื่อก่อนนะเขาจะมีให้เช่าจักรยานใช่ไหม แล้วคนส่วนใหญ่เขาจะชอบเช่าจักรยานแล้วก็มาปั่นเล่นกันอะไรในนี้แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ อากาศประเทศไทยตอนนี้คือมันเริ่มร้อนแล้วแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือสถานที่ที่เนี่ยเขากว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ การที่คุณจะปั่นจักรยานที่นี่ได้นะครับผมก็ร่างกายก็ต้องแข็งแรงนิดนึงนะครับผมอาจจะมีแบบว่า เป็นนักกีฬาวิ่งหรือว่าออกกำลังกายอยู่เป็นประจำนะครับก็ อาจจะลองปั่นได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมาเที่ยวคุณแบบว่าต้องการเที่ยวสบายๆก็เช่ารถกอล์ฟนะครับผมรถกอล์ฟก็ค่าเช่าก็อยู่ที่ประมาณ350 บาทนะครับประมาณ350 บาทแล้วก็ชั่วโมงต่อไปก็จะเป็นชั่วโมงละ100 บาทนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณจะขับให้ครบแบบ ให้ทั่วเมืองโบราณนะครับก็ระยะทางประมาณ10 กิโลครับทุกคน เขาให้ขึ้น อ๋อทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึง เขาพระวิหารหรือเปล่า ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรามาช่วงหน้าแล้งอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนมันก็จะไม่เขียวขจีสักเท่าไหร่นะเนาะจะแล้งๆอย่างนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเรา ไปดูอ๋อนี่เขาทำเป็นแบบนี้เลยเหรอโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้ นึกว่าเขาทำเป็นภูเขาจริงๆ <laughs> ที่รักว่าไง
เหมือนพีระมิดเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยดูดิทุกคนข้างในเขาจะเป็นโครงสร้างเป็นอาคารอย่างเงี้ย ผมนึกว่าแบบ เป็นเขาจริงๆนะ
น่าจะขึ้นไม่ได้
วันนี้เสียดายมากเลยคือบริเวณเขาพระวิหารข้างบนเนาะ เนี่ย เขาปิดซ่อมปรับปรุงนะครับ ไม่สามารถที่จะขึ้นได้อ่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าพวกพี่ๆช่างๆเขาแบบมาทำการซ่อมแซมอยู่เนาะ ที่อันนี้คือ ไม่สามารถขึ้นได้เลยใช่ไหมพี่ อ๋อเขาปิดเลยใช่ไหม อ๋อปกติทางขึ้นมันอยู่ตรงไหนอะพี่ อ๋อไม่รู้เหรอโอเคขอบคุณครับ คือที่นี่เขาจำลองมาทั้งภูเขาไปเลย เขาจำลองทั้งภูเขาไปเลยครับทำให้เป็นเหมือนกับเป็นภูเขาจำลองเลย ด้านในก็จะเป็นโครงสร้างตึกแบบนี้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คุ้มขุนแผนนะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเรือนของขุนแผนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับว่าคุ้มขุนแผนข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ ก็ตรงนี้ก็มีแบบว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเป็นอาวุธ ในสมัยก่อนด้วยนะฮะ
ทำให้การรับตามกาลเวลา
อ๋อทำเครื่องแบบ พวงมาลัยนะทุกคน นี่แบบนี้ครับ นี่ เห็นไหม
เรื่องนั้นเรื่องที่ท้าทายของเมืองโบราณอยู่เสมอ
อ่ะโอเค
เพราะวัฒนธรรมนั้น
ว้าวตรงนี้สวยมากเลย ค่อยๆเดินนะ
เหมือนได้เที่ยวทั่วไทยแล้วว่าค่ะวันนี้
<laughs> เที่ยวเมืองโบราณเหมือนได้เที่ยวทั่วไทยนะทุกคน ตรงนี้คือเป็นท่าน้ำนะทุกคนนะ ถ้าแบบว่ามีแบบเรือพายขายของมานี่ก็ถือว่าแจ่มมากเลยนะตรงนั้นเป็นปราสาทสีสันเพชรนะครับ
เมื่อก่อนดูเก่ากว่านี้นะคะโบราณกว่านี้อ่ะมันดูสีเก่าๆกว่านี้ได้เหมือนใหม่ๆบูรณะใหม่
ใช่ทีนี้เขาก็จะมีแบบบูรณะใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกคนอุ้ยช้างอยู่นู่น
นั่นไงได้เจอแล้ว
เจอช้างแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีช้างแล้วนี่เจอช้างแล้ว โอ้อันนี้พ่อช้าง อ้วนมาก ทุกคน พ่อช้างอ้วนมาก นี่นะครับทุกคนช้างเชือกนี้ก็ท่านชื่อพญาช้างเผือกพ่อพายเอกชัย หิวน้ำ อ๋อหิวน้ำ พ่อพายหิวน้ำครับ โอ้
คือร่วมช่วยค่าอาหารช้างที่จังหวัดมหาสารคามค่ะไม่เกี่ยวกับพ่อเอกนะคะ
อ๋อ
โปสการ์ดแล้วก็สติกเกอร์สำหรับแปะรถยนต์ได้ ที่เห็นอยู่ในถุงสีทองเนี่ยจะเป็นทรายลงนองของพ่อพายเอกชัยค่ะ
ครับ
คือจะมีน้ำมันตกมันตอนช่วงที่ท่านตกมันอยู่ด้วย เพราะว่าถ้าคนอันกับช้างเนาะเขาจะ
อ่า ครับ
อยากได้น้ำมันช้างตกมันใน คือเขาจะสื่อเหมือนกับว่าเป็นความโชคดีค่ะ เกี่ยวกับเมตตามหานิยมทำมาค้าขายค่ะ
อ๋อ อ๋อ หรือถ้าใครอยากบริจาคสามารถบริจาคเองผ่านโซเชียลได้ไหม
ถ้าโซเชียลเนี่ยสามารถติดตามช่อง YouTube อะค่ะ The Emperor of Elephant ค่ะ ซึ่งเป็นของท่านประธานค่ะ เจ้าของศูนย์ช้างค่ะ
หรือถ้าใครแบบว่าจะสแกน QR code นี้ได้ไหม
ได้ค่ะ สามารถสแกนได้
นะครับสำหรับใครอยากแบบว่าบริจาคนะครับสมทบทุนอาหารช้างก็ QR code นี้เลยนะครับทุกคน
แต่ว่าในหนึ่งช้างครบ7ประการจะหาได้ยากค่ะเพราะชลักษณ์แรกเลยก็จะเป็นดวงตาสีขาวค่ะหนึ่งคือดวงตาสีขาวค่ะเพราะช้างโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นดวงตาสีส้มแดงหรือออกเป็นสีแดงๆค่ะ
อ๋อ
ค่ะโคชลักษณ์ที่สองคือเพดานปากด้านในเป็นสีขาวค่ะ สีชมพูแบบนี้ค่ะเพราะช้างเนี่ยเขาจะเป็นแต้มๆสีดำๆคือจะมีสีดำๆอยู่ด้านในค่ะจะไม่ขาวขาวละเอียดแบบนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋ออันนี้ขาวละเอียดเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะโคชลักษณ์ที่3คือเล็บขาวค่ะช้างบ้านเนี่ยเขาจะมีเป็นสีดำหรือจะเป็นสีชากาแฟค่ะออกแดงๆจะอันนี้คือเล็บขาวจะขาวเพียงเล็บเดียวก็ถือว่าเข้าตำราค่ะ
อืม ครับ
ค่ะโคชลักษณ์ที่4คือขนลำตัวค่ะซึ่งอยู่ระยะนี้จะเห็นได้ชัดเจนก็คือช่วงปากและงวงค่ะจะเป็นสีขาว
อ๋อ ครับ อืม
ค่ะตรงลำตัวเนี่ยเข้าไปใกล้ต้องเข้าไปใกล้ๆจริงๆถึงจะเห็นค่ะคือจะแซมขึ้นมาทุกรูขุมขนเลย
อ่า
ค่ะโคชลักษณ์ที่5หางขาวค่ะ
โอเค
ค่ะโคชลักษณ์ที่6ก็คือพื้นผิวหนังสีขาวหรือสีคล้ายหม้อใหม่ก็คือหม้อปั้นดินเผาค่ะ
ครับ
ค่ะโคชลักษณ์ที่7ก็คืออัณฑโคตหรืออวัยวะเพศซึ่งท่านเนี่ยเป็นช้างเพศผู้โดยปกติแล้วก็จะหดเก็บเข้าไปเนี่ยแหละค่ะจะปล่อยออกมาตอนฉี่หรือตอนอึค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ค่ะนี่อันนี้คืออัณฑโคตค่ะข่าวออกได้เรื่อยๆค่ะอันนี้ก็คือถ่ายเมื่อวันที่28 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อ ครับ
ถ่ายล่าสุด
อ๋อโอเค
ค่ะ คือถ้าไปปางช้างอื่นๆเนาะยืนอยู่ระยะนี้เราก็จะได้กลิ่นสาบช้างแล้วแต่อันนี้คือไม่มีกลิ่นสาบเลย
ไม่มีกลิ่นสาบเลยเนาะ
ใช่ค่ะไม่เกี่ยวกับการเลี้ยงดูนะคะเพราะว่าอาหารการกินเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
อ๋อครับ
มามีอ๋อ
เอาใหม่
ก่อนที่ท่านจะมามีโคชลักษณ์ต่างๆที่อธิบายไปเบื้องต้นเนี่ยค่ะตอนเราถ่ายชีวิตมาเนี่ยดั้งเดิมคือเป็นช้างบ้านที่เขาถูกขายมาขายต่อๆกันมาเพราะว่าไม่ยอมทำงานเลยเขาให้ลากซุงรับทัวร์แขกอย่างเงี้ยค่ะแต่ท่านไม่ทำงานก็เลยถูกขายต่อๆกันมาตอนนั้นเราไปถ่ายชีวิตมาอยู่ที่ใต้ค่ะ
ครับ อ่า เอาละครับเมื่อกี้ก็ได้ข้อมูลช้างพายก็เรียกว่าเป็นช้างมงคลนะครับตรงตามอัตลักษณ์เลยนะครับผมพ่อพายเอกชัยนี้นะฮะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลมาครบถ้วนมากเลยนะทั้งบอกประวัติและก็ความเป็นมาของช้างพาย เชือกนี้นะครับผมถ้าใครอยากเจอพ่อพายเอกชัยก็มาที่เมืองโบราณได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับก็จะมีแต่ทัวร์นะครับผม ทัวร์จีน นะครับมาเที่ยวกันเพียบเลยที่เมืองโบราณ โอเคครับถ้าใครจะมาเที่ยวเมืองโบราณนะครับ ก็ มากันได้นะครับ
มากันได้นะคะ
ค่าเข้าอยู่ประมาณคนละ400 บาทนะครับรถกอล์ฟก็350 บาทนะครับ ชั่วโมงแรกชั่วโมงต่อไป100 บาทนะครับผมนะครับในวันนี้เราอาจจะไปเที่ยวในบางจุดที่เสียดาย
สำคัญสำคัญ
สำคัญแล้วก็เสียดายบางจุดที่มันอยู่ในระหว่างปิดปรับปรุงซ่อมแซมอยู่ เราก็ไม่ได้เข้าไปนะครับ อย่างเช่น เขาพระวิหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้างบนก็ปิดปรับปรุงซ่อมอยู่นะครับ ผมว่าน่าเสียดายมากเลยงั้นผมกะว่าจะทำเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับ ผมก็ นะครับครั้งหน้าเดี๋ยวเราอาจจะได้มีโอกาสขึ้นไปข้างบนนะครับผม นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย